จ้า
ล้างหมดแล้วนะคะล้างทุกอย่างแล้วนะคะ อย่าบูลลี่นะคะ
ที่ซื้อมาก แซ่บๆแล้วก็ ตำกระมังเขาค่ะ
ทุกอย่างเราล้างหมดแล้วนะคะ
เราใช้ขวดเหล้านะคะตำพริก
แต่อันนี้ก็ล้างแล้วนะคะแต่หล่นนะคะหล่นเล่นแล้ว เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าหนูอะเอามือจกมือเลอะมือเทอะนะคะ อดีตเคยใช้ยังไงปัจจุบันก็ ก็ยังสะอาดอยู่นะคะ อย่าบูลลี่กันมากนะคะกลัวค่ะ เมื่อเราอยากส้มตำตอนเราอยู่โรงแรม
โรงแรมนี่มาอยู่เป็นบ้านเจ้าของแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มีส่วนลดด้วย
เออจนแบบว่าเขาหูแล้วว่าตระกูลนี้มาแบบใด <laughs> พี่น้อง
เฮ้ยแล้วมันมีไส้อั่วด้วยป้าอะ ไส้อั่วใส่จานด้วยไง ไส้อั่วย่างมาแล้ว
อ่ะ
เราไม่เราไม่หั่นเราดึงเอา
ไส้อั่วเอ่อเอ่อเอ่อแม่ออน ใช่ไหม
ใช่
ตลาดแม่ออนที่เราซื้อวันนี้ ม้วนเดียวก็พอแล้ว เรากินแค่สามคนสองคนนั้นถวายพระควาละ
ออกมาเหอะ เออเอาออกมา
เอาออกเลยอะ
อืมที่มานางตรงจะแงะอยู่ หมาข้างถนนเยอะ เพราะไม่กินมันก็ไม่ช่วยเราเก็บเราจะเก็บไว้ทำไม มันเห็นร้านอาหารมันเต้นใส่หน่อย ถุงนี้คือขยะนะคะ มันกะสิบ่แซ่บดอกพี่น้องบ่กล้าใส่ผงชูรส ที่บ่กล้าใส่เพราะว่าบ่ได้อัน หยิบผงชูรสอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งไป <laughs> จะบอกว่าอีกทีก็บาโกด นี่นี่นี่อยู่ข้างหลังอยู่ในกล่องหม้อ
เหยียบหัวหนูไปพี่ป้า
จะเหยียบทำไมก็ปิดกล้องแป๊บนึงสิคะ
ไปไปพูดแน่แล้วตัวน้อยแล้วถือว่าเราตัวน้อยเลยแล้วถือว่าเราตัวน้อยแล้วก็มุดหู้ไป
ยื้อเอาแค่ไหนไม่ทุ่มหัวดอก หืม ที่จริงมีถุงมือนะคะ ใส่บอทันนะคะอ้าว แล้วก็จะใช้ถุงโคเลโคเล
จะได้บ่บังพี่น้อง แซ่บ
ความหวังของญาติพี่น้องก็คือตำมะฮุ่งนี่แหละ เปรี้ยวเนาะเปรี้ยวเผ็ดเค็ม ลูกนาวก็ได้จาก บ้านป้าแอล นะคะเราจะทำการบี้บี้พริกก่อน เพราะว่าเราโขลกไม่ละเอียด บี้พริกกับมะเขือ มะเขือเทศที่นี่เรียกอะไรนะป้ามะเขือส้ม แล้วใส่ปลาร้าใส่อะไรไปแล้วนะเมื่อกี้กะว่าจะไม่ถ่ายทำกลัวคนไปเลียนแบบนะคะ มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เรา ได้ส้มตำคุเรคุเรส้มตำใน ในอะไรนะในโรงแรม เราก็กินอาหารนี้เลยดีกว่าป่ะ นี่แคบหมู ชิมไหมคะ มาหุ้งเฮิมด้วยค่ะ ไปตลาดเมื่อเช้าก่อนไปวัด เดี๋ยววันหลังเราจะเล่าเรื่องวัดแต่ละวัดให้ฟังเนาะตอนนี้เรายังไม่เล่า
ตำบักหุ่งฉลองห้าร้อยซับได้นี่ อย่าสบาย
ห้าร้อยซับวันนี้ อยู่ <laughs> ดูหน้ายูทูบเบอร์หน่อย ว้าว แค่แป๊บเดียวชิมก่อน
เราไม่ได้ค่าโฆษณาเก็บออกค่ะ
อุ้ย ไม่เห็นนะคะ มับเลยหน่อย
ยกถ้วยอันเศร้าใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่สิเอามาจ่อจ้า
ไส้อั่วนะคะ มาถึงเชียงใหม่เราก็ต้องกิน <laughs> ดูพริกดูเลย ขนมจีนป้าเทให้หน่อย ขนมจีน ขนมจีน ผัด
นี่ไงมินโตได้ไหม
ไม่มาเขียนหลัง โน่นจานมีอยู่หลังบ้านอันนึงขอโทษขอโทษเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเท เดี๋ยวไปเอาให้
เดี๋ยวเบิ่งแสงสีเสียงก่อนพี่น้อง
น่ากินปะค่ะ นี่ค่ะเออแว่นจะหล่น แล้ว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 อันนี้เราก็ได้จากร้านอาหารใต้มา มะเขือหน่อ โอเคแล้วนี้แหละไม่ present หรอคะ
ตำเอ่
ป้าเปิดนี่หน่อย
อ ไอ้ลืมซื้อ
ตำปู
ตำปูมาใส่น้ำปู
อืม
ตำบักต้องใช้น้ำปูจ้าซื้อมาจากตลาด
อืม ตะละละละ
ตลาดอะไรนะคำเที่ยง โลตัสคำเที่ยง
อ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
เจยกถาดเลยจะเอาหน้าปกเออยกขึ้นไปเจ้าคำยังไงขึ้นมาพี่น้องโซ่เนี่ยน้ำลายแตกแล้วมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตำมะฮุงเฮิม อืมเอาให้เห็นแล้วกัน
เศร้าขึ้นมาโหลดเขาใส่ถุงมืออยู่ เออ หนึ่งสองสาม เนี่ย มึงไงจือ ไผก็เป็นไผนะมันนี่ฉลองหาร้อยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม อุ้ยนี่เรามีของดี ลืมเลยป้า ร้อยห้าสิบนู่นนะ
ร้อยแปดสิบ
เออร้อยแปดสิบ
อืมป้าเดี๋ยวเยอะ สตอมาจาก ใต้ อืมสตอใต้เป่งๆเลยด้วยอืม
แนมหนาแน่
แล้วนี่ก็
ยกไม่แน่ละก็อันแนบกล้องนะจ๊ะสองอันนะ
อืม
หนึ่งสองสามแนบขึ้นมาพิมพ์มาจ้ะเออ จะได้สวยๆตัว โอเค
แล้วนี่น้ำปูโอ้ไม่ใช่อะไรนะป๋า
ไปจำพิคา
พริกค่ะ
ป๋าไม่อยู่แล้วป๋าสะดุ้ง <laughs> ถามป๋า ปะขออันนั้นบะฮุ่งเฮิมพี่น้อง
มาละกอหา
เพิ่นไปซื้อมามื้อเช้านี่มั้ง พอมื้อเช้าเพิ่นไปตลาด
ไปตลาดแล้วก็ไปเอาไอ้ กับข้าวไปทำสังฆทาน
ขอกินก่อนเด้อค่ะ จวดจัดเด้อพี่น้องเด้อจวด
อืม อ่ะจดจาจด